Mission To The Moon Podcast brought to you by ASPD Plus กองทุนตราสารหนี้ระยะสั้น ผลการดำเนินงานอันดับหนึ่ง การันตีด้วย Morningstar 4 ดาวปี 2020 โทร 026721111 หรือ www.assetfund.co.th คำเตือน ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนโปรดทำความเข้าใจในลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับประวิทยานุสาหะครับวันนี้ผมเอา บทความจาก Financial Times Big Read นะฮะซึ่งเป็น ส่วนที่ผมชอบที่สุดเลยของหนังสือพิมพ์ Financial Times นะครับก็จะเป็นบทความยาวนะฮะพูดถึงวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะฮะมีเป็นประจำทุกวันในหนังสือพิมพ์ของ Financial Times นะครับวันนี้ผมเอาเรื่องของอินเดียมาคุยกันนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าอินเดียเนี่ย เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ ต้องจับตามอง ในเรื่องของวิกฤต COVID-19 นะครับเพราะว่าณขณะนี้เนี่ยอินเดียมีตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับวันหนึ่งเกือบ 50,000 คนแล้วนะฮะ แล้วต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า เกือบ 50,000 คนเนี่ยตัวเลขนี้ยังมีข้อสงสัยด้วยว่าจะต่ำเกินไป นะฮะแต่ว่าเอาตัวเลขนี้ก่อนเนี่ยนะครับประมาณเกือบ 50,000 คนเนี่ย ตัวเลขผู้ติดเชื้อต่อวันตอนนี้นะฮะวันที่ผมอัดอยู่นี่คือวันที่28นะฮะ28กรกฎาคมนะฮะผู้ติดเชื้อต่อวันเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ 250,000 เพราะฉะนั้น ตัวเลขผู้ติดเชื้อของอินเดียเนี่ยอยู่ที่ 18% ถือว่าสูงมากนะฮะ ตัวเลขผู้ติดเชื้อรวมทั้งหมดตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 1,400,000 คนนะฮะ อยู่ เป็นรองแค่สหรัฐกับบราซิลเท่านั้นเองนะฮะ ทีนี้ เราย้อนกลับไปก่อน นายกรัฐมนตรีโมดีเนี่ยนะครับ ในวันที่ 24 มีนาคมหลายท่านคงจำเรื่องนี้ได้ทำสิ่งที่เรียกว่าเป็นการล็อกดาวน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก นะครับตอนนั้นเนี่ยอินเดียมีเคสประมาณ550เคส ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมากแต่ตอนนั้นคนตื่นตัวกันหมดแล้วนะเรื่องของ COVID-19 ประเทศไทยตอนนั้นเราก็ล็อกดาวน์เมืองไปแล้วเราล็อกดาวน์รู้สึกจะวันที่ 21 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ550 เคสฟังดูไม่เยอะแต่ว่าประธานาธิบดีโมดีซึ่งก็จะเป็นคนที่มีบุคลิกที่ อย่างน้อยที่สุดคนทั่วไปจะรู้สึกว่าเขาพยายามจะมีบุคลิกที่เฉียบคมเฉียบขาดตัดสินใจเฉียบขาดต่างๆนานาเหล่านี้ นะฮะก็ประกาศล็อกดาวน์ นะครับล็อกดาวน์ประเทศอินเดียที่มีประชากร 1,400 ล้านคน นะครับโดยมีเวลา 4 ชั่วโมง หลังจากประกาศนะฮะคือประกาศล็อกดาวน์ 21 วัน นะฮะ โดยวันนั้นเนี่ย ประธานาธิบดีโมดีก็บอกว่าทุกคนให้อยู่บ้าน นะฮะใช้คำว่าอย่า ก้าวเท้าออกจากบ้านประมาณนี้นะครับแล้วก็ whatever happens นะฮะ21 วันนะฮะ พอทำแบบนั้นปุ๊บเนี่ยก็แน่นอนนะฮะก็เป็นอย่างที่เราเห็นในข่าวนะฮะคือว่า โอ้โหคนก็ไปคนก็ คือพอล็อกดาวน์คือกิจการทุกอย่างหยุดหมดถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมีคนซึ่ง มาจาก เมืองอื่นมาจากชนบทมาจากอะไรเงี้ยเขามาทำงานในเมืองใหญ่ๆของอินเดียทั้งหลายเนี่ยเขาคาดการณ์กันว่าประมาณ140 ล้านคนนะทันทีที่ประกาศล็อกดาวน์เขาไม่มีคนเหล่านี้พึ่งพารายได้รายวันนะเพราะฉะนั้นเขา อยู่ในเมืองต่อไม่ได้21 วัน สิ่งที่เขาทำก็คือกลับ หาทางกลับบ้าน เราเห็นภาพสถานีรถไฟ นะครับของอินเดียเราเห็นภาพอะไรต่างๆนานาเหล่านั้นซึ่ง ก็แน่นอนว่า พอเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ย บทความใน Financial Times ก็บอกว่าคือนอกจากมันจะไม่ flatten the curve แล้วเนี่ยนะ มันยังไปเร่ง เรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อขึ้นไปอีกนะครับอินเดียเองเนี่ยมี การทดสอบที่ต้องบอกว่า คือต้องผ่านเกณฑ์บางอย่างถึงจะทดสอบได้ค่อนข้างจะเข้มงวดเทียบกับประเทศที่มีเคสเยอะๆอินเดียถือว่าเป็นที่ที่ทดสอบคนค่อนข้างน้อย เวลาทดสอบคนค่อนข้างน้อยเนี่ยหมายความว่าไงครับหมายความว่าตัวเลขจริงๆอาจจะสูงกว่านี้นะครับเอาล่ะ ตัดภาพผ่านไปนะฮะเดือนเศษๆนะครับถึงวันที่12พฤษภาคมนะครับนายกรัฐมนตรีโมดีก็ออกมาบอกว่า เราคงต้องอยู่กับโควิด -19 ไปให้ได้แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมดีกว่านะฮะคือไม่งั้นเดี๋ยวเศรษฐกิจพังนะฮะล็อกดาวน์นานเกินไป ตอนนั้นเนี่ยมีคนติดเชื้อ 71,000 คน เท่านั้นเองต้องบอกอย่างนี้นะครับ 71,000 คนเท่านั้นเองนะครับ ทุกคนก็ ไม่ล็อกดาวน์แล้วนะฮะไม่ล็อกดาวน์แล้วนะครับ ตัวนายกรัฐมนตรีโมดีเนี่ยก็พูดในทีวีเลยบอกว่า Corona will remain part of our lives for a long time นะฮะ but we cannot allow our lives to be confined only around corona นะฮะ พอกดว่าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะก็ โอเคเลิกล็อกดาวน์แต่คนก็ยังกลัวอยู่ นะครับแล้วก็ตัวเลขการติดเชื้อเนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นแบบมโหฬารเลยจากวันที่12พฤษภาคมนะครับวันนี้ผ่านมา2เดือนนิดๆเนี่ยนะฮะตัวเลขผู้ติดเชื้อกระโดดขึ้นมาเป็น 1.4 ล้านคนจาก 70,000 คนนะครับเพิ่มเป็น 1.4 ล้านคนนะครับแล้วก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยยังอยู่ในเทรนด์ขาขึ้นสุดๆแล้วก็หลายคนก็สงสัยว่าตัวเลขนี้จริงๆเนี่ยน่าจะสูงกว่านี้ด้วยซ้ำ นะฮะผู้เสียชีวิตเนี่ยมีประมาณ 32,000 คนนะครับอาชิชจาเนี่ยซึ่งเป็น Director ของ Harvard Global Health Institute เนี่ย บอกว่า ประเทศอินเดียต้องมีวิธีการในการจัดการที่ดีกว่านี้ไม่งั้นเนี่ย จะมีผู้ติดเชื้อวันละแสนคนได้เร็วๆนี้แน่นอนนะครับ แล้วเขาก็ยังบอกว่าเขาคิดว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยมันกระจายเยอะกว่านี้เพียงแต่ว่าระบบการตรวจ ทำให้ตัวเลขมันไม่สะท้อนความเป็นจริงเท่าที่ควร นะครับ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ยก็คือว่าแต่ละเมืองตอนนี้ทำล็อกดาวน์กันเอง นะฮะแล้วก็คนส่วนใหญ่ก็ไม่กล้าออกจากบ้านเพราะว่ากลัว ครับโรงเรียนเปิดมาตอนแรกก็ต้องปิดกลับไปใหม่ ธุรกิจขนาดเล็กเปิดกลับมาก็ต้องปิดกลับไปใหม่ นะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจอินเดียตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหหนักหนาสาหัสมากล่าสุดนะครับโนมุระนะฮะธนาคารของญี่ปุ่นเนี่ยก็ออกมาคาดการณ์ว่าปีนี้อินเดีย GDP จะหดตัวประมาณ 6.1% นะครับ HSBC คาดการณ์ที่ 7.2% นะครับ ICRA ซึ่งเป็น rating agency ของอินเดียเองเนี่ยคาดการณ์ที่ลบ 9.5% เลยนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆสำหรับขนาดเศรษฐกิจของคน 1,400 ล้านคน ทีนี้เขาบอกว่า นักเศรษฐศาสตร์ที่โนมุระ คุณอารุดีปนันดีเนี่ยบอกว่า people have started getting more risk averse unless you solve the health crisis the economic crisis will not solve itself คือถ้าเกิดคุณไม่แก้ปัญหาเรื่องวิกฤตสาธารณสุขเนี่ยวิกฤตการณ์ทางการเงินวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจมันไม่สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเอง นะฮะ ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีโมดีเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างหนัก ถึงวิธีการคิดวิธีการ ดำเนินนโยบายต่างๆโดยเฉพาะเรื่องย้อนกลับไปล็อกดาวน์ครั้งใหญ่ที่สุดเนี่ยบอกว่ามันไม่มีการเตรียมตัวอะไรที่ดีเลยนะครับเขาเปรียบเทียบกับประเทศจีนประเทศจีนเนี่ยตอนนั้นจะล็อกดาวน์เนี่ยก็มีการวางแผนกันเป็นเฟสไม่ใช่ว่าล็อกดาวน์กันทั้งประเทศนะครับแล้วก็มีการเตรียมตัวที่ดีกว่า มีคนวิพากษ์วิจารณ์นโยบายว่าที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อของอินเดียเนี่ยพุ่งสูงขึ้นมาเยอะขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่าเป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีโมดีเนี่ยทำก็คือล็อกดาวน์ครั้งนั้นนี่แหละเป็นตัวจุดชนวนระเบิดเลยนะครับแต่ก็ยังมีคนออกมา เหมือนกับ เถียงเหมือนกันนะอย่างเช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับอมิตชาเนี่ยออกมาบอกว่าเฮ้ยดูตัวเลขสิดูตัวเลขอย่างเช่นผู้เสียชีวิตต่อประชากรเนี่ยนิวเดลีอย่างเงี้ยต่ำมากนะเทียบกับเมืองใหญ่ๆของโลกนะครับเพราะฉะนั้นเขานี่คือเป็น quote ของอมิตชานะครับนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะ The whole world is witnessing how one of the most successful battles against COVID-19 is being fought here คือรัฐมนตรีมหาดไทยบอกว่าเนี่ยดูสิทั่วโลกเนี่ยเขากำลังดูอยู่ว่าอินเดียเนี่ยสามารถรับมือโควิด -19 ได้ดีมากๆเลยนะครับนี่คือประเทศที่มีผู้ติดเชื้อวันหนึ่งเกือบ 50,000 นะฮะ อาจารย์ ที่ผมกล่าวถึงเมื่อกี้อาชิชจาเนี่ยนะฮะที่เป็น director ของ Harvard Global Health Institute เนี่ยบอกว่านักการเมืองเนี่ยนะ พยายามจะทำให้เรื่องนี้มันเป็นเหมือนกับ political campaign เหมือนกับการหาเสียงเหมือนกับการอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่เป็นแบบนั้นแล้วมันอันตรายด้วย นะครับ นโยบายทางการเมืองมันส่งผลต่อนโยบายทางสาธารณสุขการล็อกดาวน์ของนายกรัฐมนตรีโมดีในตอนนั้นเนี่ยไม่มีข้อ support เรื่องของข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ดีพอไม่มีแผนการที่ดีพอทำไปด้วยความใช้คำว่าบูมบามเกินไปนะฮะแล้วผลของมันก็อย่างที่บอกว่ายังส่งผลมาจนถึงตอนนี้เขาบอกว่าการสั่งล็อกดาวน์แบบนี้โดยที่ไม่มีแผนการรองรับเนี่ยมัน มันเป็นแค่เหมือนกับ dramatic show เฉยๆนะฮะ แล้วก็อย่างที่เราเห็นกันล็อกดาวน์ครั้งนั้นก็ ไม่ได้ส่งผลอย่างที่อยากจะได้เลยนะฮะคือไม่ได้ช่วย flatten the curve อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยเนี่ยนะครับดีไม่ดีจะไปช่วยเร่งอีกนะฮะ เขาบอกว่าการล็อกดาวน์เหล่านี้ต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยมันต้องถูกออกแบบให้เหมาะสมกับประเทศจะไปดูประเทศ อย่างจีนหรือว่าประเทศยุโรปเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องไปดูสภาพด้วยว่าในเมืองอย่างอินเดียเนี่ยมี สลัมเยอะแยะเต็มไปหมดใช้ห้องน้ำด้วยกัน น้ำจากที่เดียวกันเนี่ยใช้คนใช้เป็นร้อยๆคนนะฮะ แล้วก็คนจำนวนมากเนี่ยพึ่งพารายได้รายวันเพื่อที่จะอยู่ได้เป็นวันต่อวันเนี่ยเราไปใช้นโยบายล็อกดาวน์แบบเหมือนที่อื่นเนี่ยมันไม่ได้แล้วจริงๆที่อื่นเนี่ยก็มีการวางแผนเป็น phasing ด้วยนะครับ แล้วอันนี้น่าสนใจนะฮะ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ สุจาธาราวเนี่ยบอกว่า police cannot do public health คือคุณไม่สามารถใช้ตำรวจในการหรือคำว่า police นี่จะหมายถึงตำรวจเราจะหมายถึงการใช้อำนาจในการสั่งการ ในนโยบายสาธารณสุขได้ นะครับ It cannot be done by force it has to be done through persuasion คือคุณไม่สามารถสั่งการให้คนอยู่ที่บ้านได้โดย ใช้กำลังหรือใช้กฎหมายอย่างเดียวมันต้อง convince คือมันต้องยังไงอ่ะ มันต้องชักชวนให้เขารู้สึกอย่างนั้นด้วยนะฮะ เขาบอกว่า อินเดียเนี่ยน่าเป็นห่วงมากเพราะว่า ไม่ใช่แค่ปัญหาว่าโควิด -19 ระบาดอย่างเดียวแต่เป็นปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการทางการเมืองด้วย ทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมอยากจะบอกว่านี่คือหนึ่งในตัวอย่างนะฮะว่าเศรษฐกิจใหญ่มากของอินเดียอินเดียนี่ถือว่าโอ้โหเป็นเศรษฐกิจขนาดใหญ่มากของโลกเนี่ยนะครับ เรื่องการเมือง ยังทำให้เรื่องที่เหมือนจะไม่เกี่ยวกับการเมืองแต่กลายเป็นประเด็นใหญ่โตได้การตัดสินใจผิดพลาดไม่รู้ผิดพลาดหรือเปล่าตอบนี้พูดอย่างนี้ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าอาจจะมีคนค้านว่าเขาตัดสินใจถูกแล้วก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราเห็นว่าผลของการตัดสินใจและการใช้คำนี้ผลของการตัดสินใจของ นายกรัฐมนตรีโมดีในวันนั้นเนี่ยนะฮะ ในช่วงปลายเดือนมีนาคมเนี่ยที่สั่งล็อกดาวน์ทุกอย่างเลย รวดเดียว แล้วให้เวลา4ชั่วโมงเนี่ย มันส่งผลยังไงมาบ้างจนถึงตอนนี้นะครับอาจจะไม่ใช่อย่างที่บอกผิดถูกไม่มีใครรู้มันคงจะต้องดูไปยาวๆจนกระทั่งจบผมคิดว่าในที่สุดแล้วเมื่อวิกฤต COVID มันจบลง เรื่องพวกนี้มันต้องถูกมารีวิว ว่ารัฐบาลไหนใครทำยังไงได้ดีบ้างมาตรการเป็นยังไงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันจริงมากก็คือยิ่งประชาชนมีส่วนร่วมกับเรื่องพวกนี้มากเท่าไหร่เนี่ย มันจะยิ่งดีขึ้นมากเท่านั้น นะครับผมนึกถึงบทสนทนาของผมกับ คุณออเดรถังที่ผมคุยนะฮะรัฐมนตรีดิจิทัลของไต้หวันซึ่งไต้หวันเนี่ยเป็นประเทศที่รับมือได้ดีจริงๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องล็อกดาวน์ด้วยเนี่ย หนึ่งในบทสนทนาหนึ่งที่เขาพูดกับผมก็คือว่า สิ่งที่ไต้หวันทำได้ดีเนี่ยเป็นเพราะว่าทีมงานของรัฐบาลเนี่ยนะครับมีคล้ายๆกับว่ามีช่องทางที่ให้ประชาชนสามารถส่งอะไรเข้ามาก็ได้ ขอเข้ามาส่งเข้ามา request หรือว่าจะ ติชมอะไรต่างๆนะคือข้อมูลจากประชาชนเนี่ยมันวิ่งเข้ามาถึงหน่วยงานส่วนกลางจริงๆแล้วนั่นก็คือสาเหตุ หลักอันหนึ่ง ที่ทำให้ไต้หวันในบริหารจัดการ โควิด -19 ได้ดีมากที่สุดประเทศหนึ่งของโลกก็ฝากไว้นะฮะตอนนี้ก็ถือว่าผมว่าเป็นบทเรียนที่น่าสนใจ ขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon นะครับสวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Presented by ASPD Plus โทร 026721111